ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่หมู่บ้านช้างพะเนียดหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
Okay.
วังช้างอยุธยาแลเพนียดฝากข้อห้ามในการเที่ยวปางช้างที่มีอยู่หลายจังหวัดทั่วประเทศไทยครับในเรียงทองบาทมีพันเจ้าของปางช้างอยุธยาและเพนียดแนะนำให้เที่ยวแบบ one day one trip ครับ
การจะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่เข้าใกล้ช้างทุกที่คุณสามารถไปได้ที่เดียวถ้าคุณแวะที่นี่อย่าแวะจากที่นี่แล้วไปสุรินทร์หรือคุณมาจาก ปางช้าง ห่างไป2 กิโล ห้ามเอาแวะที่นี่เพราะเชื้อจากที่นั่นจะมาที่นี่ได้เราไม่รู้
นักท่องเที่ยวอาจเป็นพาหะนำโรคให้กับช้างโดยที่ไม่รู้ตัวช้างเชือกละ 2-3 ล้านบาทมูลค่าทางจิตใจเป็น 10 ล้านบาทเที่ยววันละที่ก็พอนะครับส่วนควานบอยก็แนะนำการให้อาหารช้างครับ
ก็ให้ได้ปกติไม่เป็นไรยื่นได้ปกติแต่อย่าไปจะยื่นให้อย่างนี้แล้วก็ชักออกยื่นให้ชักออกอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่จะยื่นก็ยื่นเลย
ถ้าทำอย่างนี้เขาจะมีอารมณ์อย่างไรเกิดขึ้น
ก็หงุดหงิดอย่างเงี้ยครับ หงุดหงิด
อาจจะใช้งวง
ใช่อาจจะใช้งวงโดนได้
ทำร้ายเราก็ได้
ใช่
จะเข้าใกล้ช้างต้องอยู่ภายใต้การดูแลของควานช้างนะครับ